แม่ ลูกคือลูกของตระกูลสวี ลูกไปอยู่กับพ่อเถอะ พ่อ
เธอ
ที่รักลูกใช้เบรเคนลองเคียยุ่ยนะ พ่อ
Nun Hanan, Parimigitu.
พ่อแม่ไม่ต้องอาไม่ต้องการหนูแล้ว หนูไม่มีบ้าน
In how many ma turi, you die set string.
ยาย
อยู่ฮวนฮวน ยายไปหาพ่อของเธอมาแล้ว เขาสัญญากับยายว่า เมื่อยายตายไปแล้ว เขาจะเรียนหนังสือจนจบมหาวิทยาลัย
ยา
แม่เลี้ยงคนนั้นของเธอทำไมเลี้ยงของเธอ เธอไม่ใช่คนที่ง่ายเลย ต่อไปนี้เธอต้องดูแลตัวเองให้ดี ดีๆนะ ระวังตัวด้วย
ย่า สวัสดีค่ะป้า ฉันคือ ฮวนฮวน อย่าโกรธนะ ฉันแค่กังวลเรื่องสุขภาพของทุกคนในบ้าน กลัวเธอจำเชื้อโรคสกปรกเปิดเข้ามาในแชท อย่าเคยบอกว่ายังมีเวลาอีกยาวไกล ป้าคะ ตอนนี้ฉันขี่หรือยังคะ เข้ามาเลย ตัวคนบ้านนอกอย่างเธอนี่เหม็นจริงๆเลย ไปอาบน้ำให้สะอาดตาดนะ แล้วก็อย่าลืม เสื้อเคขนเอามาจากบ้านนอกนะ เอาไปทิ้งให้หมด แค่ข่มฉันครั้งหนึ่งยังไม่พอเหรอ โอ้เปล่าแล้วถ้าฉันอาบน้ำเสร็จจะใส่อะไรล่ะคะ หรือว่าป้าจะพาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ที่ห้าง เสื้อผ้าในห้างแพงจะตาย บ้านเราก็ไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้น โอ้ใช่สิ อืม งั้นอย่าให้เสียของเสื้อผ้าของฉันก็ไม่ต้องทิ้งแล้วกัน เถอะ
แม่ไม่งั้นให้พี่สาวใส่เสื้อผ้าเก่าของหนูก็แล้วกัน พี่สาว พี่น่าจะไม่ว่าอะไรใช่ไหม
จะว่าอะไรละ ในกองเสื้อผ้าที่ถูกกรรไกรตัดจนพัง ยังเหลือชุดหนึ่งที่ใส่ได้ น้องสาวฉันนี่ใจดีจริงๆเลยนะ ฮวนฮวน เปลี่ยนเสื้อผ้า เสร็จรีบออกมาทำอาหาร เพราะเธอกำลังจะกลับมาแล้ว ได้ค่ะ เรื่องวันนี้เราค่อยคิดกันทีหลัง
ฮวนฮวน
ค่ะ
คุณไหม
เธอจะไม่ฟ้องร้องใช่ไหม
ป้าและน้องสาวดีมาก
ฮึไอ้คนนั้นแอร์
ก็ดีแล้ว กินข้าวกันเถอะ ฉันกินอิ่มแล้ว
ที่ไปชินชามในฟัน French Education ล้างสมุนสะอาดนะ ได้ค่ะ ได้ใจนะเนี่ย อยากให้ฉันเป็นแม่บ้านเหรอ ฝันไปเถอะ ที่รัก ครั้งนี้ซินเย่สอบได้ที่สามอีกแล้วนะ พรุ่งนี้เราไปฉลองกันเถอะ โอ๊ย ไอเด็กนี่ เธอตั้งใจทำแบบนี้ใช่ไหม เธอรู้ไหมว่า จานชามพวกนี้ฉันสั่งมาจากต่างประเทศ แพงมากนะ ป้าขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ ที่บ้านยายยายไม่เคยให้หนูทำอะไรแบบนี้เลย ทำทำไมคล่องคะ พูดจาไม่จริงเลย ฉันว่ามันตั้งใจจะกวนตีนฉันแน่ๆ อยากให้ฉันตายใช่ไหม ที่รักมาดูนี่สิไอเด็กนี่ เป็นกันเลี้ยงไม่โตแน่ ยายสอนตั้งแต่เล็กว่าลูกสาวต้องเลี้ยงแบบสาวสวย วันนี้เป็นครั้งแรกที่หนูล้างจาน มือก็โดนบาดแล้วค่ะ
พอแล้ว แค่จานไม่กี่เองเอง อย่าทำให้บ้านไม่สงบ
ที่รัก
พูดอีกไหม
พ่อคะ แม่ไม่สนใจเรื่องเงินไม่กี่พันนี้หรอก แม่สนใจ ที่จานใบนี้ มีรูปเราสามคน พ่อแม่ลูก พี่สาวเพิ่งกลับมาวันแรก ก็ทำจานแตก นี่ไม่ใช่ลางดีนะเนี่ย
พ่อคะ หนูสัญญา ต่อไปจะไม่แตะต้องจานพวกนี้อีก คุณป้าขอโทษนะคะแต่แบบพวกนี้ต้องให้ป้าล้างเองล่ะ คุณให้ฉันล้างล้างจานเนี่ยนะ
เพราะคุณไล่ประสางไป เมื่อวานไม่มีอะไร พรุ่งนี้เรียกกลับมา
ฉันแค่ให้อยากให้คนหวนได้ฝึกฝนบ้าแค่ไง
ตีไปเอ็ดไอไฮสเตสัน
เฮอหลานจริงใจไหม พ่อเข้าใจดีไม่ใช่เหรอ
พ่อคะ ป้าจังทำงานขี้เกียจตลอด แม่เลยไล่เธอออกไง แค่ยังหาคนใหม่มาแทนไม่ได้ เลยคิดจะให้พี่ลองทำดู พี่คะ แผลพี่อย่าให้ติดเช็ดนะ ฉันจะทายาให้
พ่อคะ
ไปเถอะ
พี่ตามฉันมาเลย
เอาแสดงเวฟเข้าไปแก
พี่คะ พี่นั่งบนเก้าอี้สิ ฉันเป็นคนสะอาดนะ
เงี้ยเดี๋ยวที่ขวา
ดีที่รู้ตัว มายื่นมือมาฉันจะทายาให้
โอ้ย เจ็บจัง ในยามีน้ำเกลือด้วย
ลองดังขนาดนี้ พ่อคงได้ยินแน่เลยพี่คะ ฉันขอโทษจริงๆ คราวก่อนน้องชายฉันมาเยี่ยม อาจจะเป็นเขาใส่อะไรลงไปยานี่แหละ
น้องชายเธอไร้ศีลทินธรรม ยายฉันบอกว่าเดี๋ยวก็มีกรรมสนอง ฉันรู้ว่าเธอพิใช้แค่เข็มแบบไหน
น้องชายฉัน เขาแค่เป็นแค่ เด็กเกย์ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเท่านั้นเอง
อย่าทำชั่วแม้ละแม้เล็กน้อย เด็กเกเรที่แช่เกลือในขี้ผึ้งโตไปก็เป็นผู้ใหญ่เกณฑ์เป็นตัวปัญหาแน่นอน
คนที่ฉันนั้นกำลังพูดถึงอยู่หรือเปล่า
ซินเยียหน้าซีดแบบนี้ไม่สบายหรือเปล่า
ทายายาเสร็จแล้วพี่สาว ไปได้แล้ว
ได้
โกรธมากเลย เธอตั้งตั้งใจทำแน่ไว้ดูกันต่อไป
ทำไมมีน้ำร้อนเลย
พี่ค่ะ เครื่องทำน้ำร้อนเสีย รออีกครู่ค่อยอาบนะ
แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นเธอ หนาวจัง
นี่คือผลลัพธ์ที่เธอต้องได้รับ เมื่อกล้าทำตัวเป็นศัตรูกับฉัน แม่ สวีฮวนฮวน
ใครจะไปรู้ยังไงวันนี้พ่อเธอก็ไปทำงานต่างจังหวัดแล้ว ไม่ต้องไปสนใจเธอ แม่จะพาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ เมื่อคืนอาบน้ำแล้วเป็นไข้เพราะเพราะหนาวทรมานจัง ไม่ต้องกลัวแม่อยู่ที่นี่นะ แม่ไม่สบาย ไม่ต้องกลัว แม่อยู่ที่นี่นะ ไม่เป็นไรนะ ให้แม่รับความเจ็บป่วยของลูกไปเถอะ ทำแบบนี้ลูกจะได้หายเร็วไง แม่เนอะอุ้ขึ้นมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก่งมากลูกชาย ไม่มีลูกชายแล้วนะ เรียกอะไรไงที่นี่ไม่กำลังเคยฉัน ดูสิลูกเหงื่อแตกเต็มตัวแล้ว กลับกันเถอะ ไปกัน แม่ ฮวนฮวน หนูเองค่ะ แม่หนูคิดถึงแม่มาก
ออกไป นี่แม่กับแฟน
ระวังหน่อยดิ นี่น้องชายเหรอ
ใครเป็นพี่นาย ฉันจะห่างก้อนหินใส่
ไปแล้วเถอะ แม่ตอนนี้แม่มีครอบครัวใหม่แล้วแต่แม่ของฉันไม่กลับมาอีกแล้ว ฉันไม่กลับมาอีกแล้ว ฉันไม่น่ามารบกวนแม่เลย สวัสดีค่ะทุกคน
นี่คือนักเรียนใหม่ที่ย้ายมา ชื่อของเธอคือฮวนฮวน ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อสวีฮวานฮวาน อายุ สิบเจ็ด ปี
นักเรียนทุกคนเลิกเรียน
ลาก่อนครับคุณครู
หวานหวานพี่ซีโร่ชิงเนาะ ผู้โชว์แบบนี้ละ
ฉัน
เฮ้ยพี่สาวเธอเคยเรียนที่ชนบมาก่อน พอโรงเรียนเราดีกว่าไง เลยขอให้พ่อของเธอ มาเรียน
Okay, that's good.
ฉันบทไม่มีครูดีๆการเรียนของพี่สาวเธอจะช้ากว่าเรา ต่อไปก็ต้องขอร้องทุกคน ช่วยดูแลเธอด้วยนะ
นี่ไม่ใช่การทงฉันแล้วเหรอ ใช่เลย ถ้าทำคะแนนเฉลี่ยของฉันเราตก ฉันอื่นก็จะอดซึมแนวเชียวไง
พี่สาว ฉันพูดอะไรผิดไปเหรอ คุณจะไม่โกรธฉันใช่ไหม
ไม่เลย Point point สอบอาจารย์ทำไม two two I guessing.
And Nolly Semth of Sun Substitutes แล้ว
ข้อสอบยากขนาดนี้ เธอคงทำไม่ได้สักกี่ข้อแน่
อืม ข้อนี้น่าจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ใช่แล้ว ทำแบบฝึกหัดเพิ่ม
ๆ พี่การสอบที่นี่ไม่เหมือนบ้านนอกนะ แม้ว่าพี่จะสอบได้ศูนย์คะแนน ก็ไม่มีใครหัวเราะหรอก
อืม ข้อสอบวันนี้ยากจริง
ทำไมสอบไปสอบไปซึ้งจะนายดิสิมะ
นักเรียนทุกคน ผลสอบครั้งนี้อาออกมาแล้ว
สวีฮวนฮวน เธอเตรียมตัวโดนเพื่อนร่วมชั้น ดูถูกเหยียดหยามได้เลย
จิมพราวดคะแนนสูงสุดของชั้นเรา คือนักเรียนสวีฮวนฮวน และยังได้ที่สี่ของระดับชั้นทั้งหมด ปรบมือแสดงความยินดีด้วย It's Rally.
เป็นไปไม่ได้เธอต้องโกงข้อสอบแน่
คุกเข่า
เกิดอะไรขึ้นคะพ่อฮวนฮวน ผลการเรียนไม่ดี เป็นแค่ปัญหาความสามารถส่วนตัว แต่ถ้าโกงข้อสอบ นั่นคือปัญหาจริยธรรมแล้ว หนูไม่ได้โกง
ยังจะเถียงอีกให้นั่งลงเดี๋ยวนี้ ยายไม่ได้สอนเธอเหรอ ลอกงานคนอื่นได้ที่หนึ่ง ไม่อาย
พ่อค่ะ อย่าโกรธเลยนะคะ พี่สาวเขาไม่ได้ตั้งใจจะหลอกงานคนอื่นหรอกค่ะ
ลอกงานคนอื่นอีก ไม่ทำตัวดีบ้างอายเลย ลอกงานคนอื่นอีก
เป็นแบบนี้อีกแล้ว เขาไม่เคยเชื่อฉันเลยที่โรงเรียนมีคนแกล้งฉันอยู่ ช่วยไปบอกครูให้หน่อยได้ไหมคะ
มีคนแกล้งเธอ นั่นต้องเป็นความผิดเธอเองสิ ไม่งั้นทำไมเขาถึงไม่แกล้งคนอื่น ต้องมาแกล้งเธอคนเดียวล่ะ Memory to bow his hand. Legally was a tumbled ring in his dot. Clap my home access. Shinanake. Is anything mac at metal walk? Maith. Gia cat angang. Has her head a can you do?
ที่รักอย่าโกรธเลยนะ มานั่งตรงนี้ เร็วอย่าให้เสียสุขภาพเลยฉันจะไอเสีย เอา
ใช่ค่ะ พ่อ ตีมานานแล้วคงเมื่อยแล้วใช่ไหมคะ ให้หนูนวดให้นะคะ
มาเร็ว สวีซินเรื่องวันนี้ วันนี้ ฉันให้แกต้องชดใช้
ครั้งนี้สวีฮวนฮวนได้ทูแอนด์เรลพัสโตรบิสเดลฟจากสาวสวีฮวนฮวนค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
สวีซินเยี่ยเกรดวิชาภาษาไทยของเธอ เป็นจุดอ่อนมาโดยตลอด โดยเฉพาะการเขียนเรียงความ And instead, Haminan, that's an impersonator.
ฉันรู้แล้ว คุณครู
เอาละอย่ายังมีข่าวดีอีกอย่าง จะบอกทุกคนนะ โรงเรียนเราจัดการแข่งขัน เรียงความเมืองสำหรับนักเรียนมัธยม
ฟังดูสุดยอดไปเลย
In ทางเมืองให้ความสำคัญกับการแข่งขันครั้งการ forward While others depto คว้าแรงระดับอาเยลต้นแบบของเมืองได้ โรงเรียนจะให้รางวัลใหญ่เลยนะ หวังว่าทุกคนจะสนใจเข้าร่วมนะคะ
โซวานฮวานต้องเข้าร่วมการแข่งขันเรียงความแน่นอน บางทีเธออาจได้ที่หนึ่งก็ได้นะ
ยีจะทรง หรือเป็นสริงมีโพไซด์มันเคยลืมนะ
ฉันจะพยายามคว้าที่หนึ่งดอกกันเพื่อไม่ให้ทุกคนผิดหวัง
ยังไม่ได้ที่หนึ่งเลย ดีใจอะไรนัก น่า พี่สาวเรียงความของพี่เขียนเป็นยังไงบ้าง
โบจะไม่นักกันนะป้ามีได้ไว้นะเนาะ
ถ้านายได้ที่หนึ่งพ่อจะให้รางวัลหนึ่งหมื่นบาท
ขอบคุณค่ะพ่อ ซินเย่นี่เป็นโอกาสดีนะ ลองส่งประกวดดูสิ บางทีอาจได้รางวัลก็ได้นะ
เจอแล้ว พรุ่งนี้หมดเขตเซ็งแล้ว ฉันจะส่งเรียงความที่เธอเตรียมมาอย่างดี ไปแทนเธอ ดูสิว่าเธอจะส่งอะไรเข้าประกวด
ถูกขโมยไปจริงด้วย สุยนเจก็เยี่ยอย่างในที่สุดจะเฉลี่ยไม่เศร้า นี่คือไซมิเซจจะข้อใส่จะบอกเรียงความสตินยีเราได้รางวัลแล้ว
ซินเยีย
ใช่แล้ว อันดับสามของเมือง สอบเข้ามหาลัยยังได้คะแนนเพิ่มอีกนะ
D ben booth argon di reds tinets yurudun anis hawat rates best at Sony stink. ใหญ่
ขอบคุณค่ะพ่อ
หวนหวนลูกละได้ที่เท่าไหร่
หนูไม่ได้รางวัลค่ะ ขอโทษค่ะพ่อ หวนหวนนั้น เรื่องนี้แม่ต้องว่าลูกแล้วนะ จะเขียนเรียงความเก่งแค่แค่ไหน ก็ไม่มีประโยชน์ ถึงเวลาจริงๆ กลับทำไม่ได้ศูนย์เปล่า
ไม่ได้ผล
พ่อค่ะ เดือนหน้างานฉลองบรรลุนิติภาวะ หนูอยากจัดที่โรงแรมห้าดาวได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้สิ ยังมีอะไรอีกไหมที่อยากได้ จัดให้หมดเลย
พ่อดีมากเลยค่ะ
ยิ่งยกให้สูง ก็ยิ่งเจ็บตอนล้ม
งานฉลองบรรลุนิติภาวะวันนี้ นอกจากจะฉลองลูกสาวของผมที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ยังเป็นการฉลองที่ได้อันดับสามในในแข่งขันเขียนเรียงความระดับเมือง
สุดยอดลูกมึงเก่งกันมาก
รับสายหน่อยเฮ้ย พูดมา อะไรนะ Send your Instagram.